มีเรื่อยเปื่อยก็ เข้าไปดูช่องน้องแบงค์ด้วยน้องแบงค์ก็ เพิ่งจะสึกไปเมื่อเร็วๆนี้ <laughs> แกก็ได้ ลาบวชไปโอ้ยมีเรื่อยเปื่อยมอบมาลัยน้ำใจอีกแล้วทุกท่านนะครับผม จำนวน40 ล้านบาทนะครับผมขอบคุณขอบใจน้องชายมิกเรื่อยเปื่อยนะครับผมนะที่มอบรางวัลน้ำใจให้ลุงนงมา เกือบทุกคลิปเกือบทุกไลฟ์นะครับผมก็ขอบใจมาก ลูกหลานมอบมาลัยน้ำใจให้กับช่อง บุญหลงมาแล้วนะครับผมบุญหลงมาแล้วก็จะได้ค่าขนมพี่น้องบุญหลงได้ค่าขนมอีกแล้ววันนี้นะครับผมหลายๆคนเข้าก็เนาะนะครับผมถึงเขาจะไม่มีเหรียญกระเตื้องขึ้นเท่าไหร่ก็ ไม่เป็นไรเนาะนะครับผมก็คงจะขึ้นแต่เมื่อเช้าเข้าไปดูเห็นขึ้น ไปเท่าไหร่เนาะ30 กว่าอะไรเนี่ยนะโอ้ยดีใจดีใจกับช่องบุญหลงมาแล้วเนาะ นะครับผม ก็ขอบคุณ ครับ แล้วก็ขอบคุณมิกเรื่อยเปื่อยครับที่มอบมาลัยน้ำใจให้จำนวน40นะครับผม คุณยายน้องก็กอดมานะครับผมก็ขอบคุณครับคุณยายน้องนะครับผมยายน้องไอคิวนะครับ ก็มิกเรื่อยเปื่อยก็ขอให้โชคดีเด้อมีความสุขนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับ น้องแบงค์ ไม่ได้สร้าง ไม่ได้สร้างอ๋อ น้องแบงค์ไม่ได้สร้าง ใครน้องแบงค์ขอโทษเดี๋ยวน้องแบงค์ไม่ได้สวัสดีใครเว้ยตามองยังไงก็ไม่ได้สร้างเฉยเลย น้องแบงค์ไม่ได้สวัสดีใครน้องแบงค์ขอโทษ ขออภัยน้องแบงค์ขอสวัสดีตรงนี้ ทุกท่านครับ พี่ป้าน้าอาขอให้มีความสุข ทุกท่านครับผมจากน้องแบงค์มาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณน้องแบงค์มากนะครับผม มิกเรื่อยเปื่อยสวัสดีครับบวกหนึ่งครับผมจากน้องแบงค์ให้ขนมมิกเรื่อยเปื่อยครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณแทนมิกเรื่อยเปื่อยด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับนะจากมิกเรื่อยเปื่อยนะครับ มิกเรื่อยเปื่อยก็เป็นคนที่เปิดช่องใหม่พี่น้อง ยังไม่ถึง200 ซับเลยพี่น้องก็ทำไปเรื่อยลงคลิปไปเรื่อยก็ดีโอ้วันนั้นนั่งรถไปจาก สนามบินดอนเมืองเนาะมิกเรื่อยเปื่อย ไปถึง ตลาดสี่มุมเมืองพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเข้าไปอีกเดี๋ยวจะเข้าไปตลาดสี่มุมเมืองอีก เพราะเราเมื่อเช้าก็ไปเอาปลาไปไม่มีปลาขายเลยท่าน
มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ สา ติโห ชยมังคลา คา ถายโย
ครับผมครับผม มิกเรื่อยเปื่อยว่า หลังสงกรานต์ครับผมหลังสงกรานต์เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยเจอกัน ตอนนี้ออกไปต่างจังหวัดบ่ยังไม่ได้ขายใช่ไหมโอ้ยหยุดกันเยอะเลยตลาดสี่มุมเมืองอ่ะหยุดเยอะน้องแบงค์บวกขนมให้ หลังสงกรานต์เจอกันโอเคครับผมโบกมือ bye bye ได้เลยครับขอบคุณมิกเรื่อยเปื่อยแล้วก็ขอบคุณน้องแบงค์ขอบคุณยายน้อง นะครับผมขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณมิกเรื่อยเปื่อยอีกครั้งที่มอบอะไรน้ำใจให้ขอบคุณครับ ขอบคุณยายน้องขอบคุณมิกเรื่อยเปื่อยแล้วก็ขอบคุณ ใครอีกเนาะนะครับผมมาไม่กี่คนเองเนาะขอบคุณยายวันยายวันพาแซบนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมที่มาให้กำลังใจน้องบุญหลง บุญหลงมาแล้วก็จะพยายามพี่น้องจะพยายามไปให้กำลังใจหลังบ้านนะครับผมทุกท่าน ก็ขอบคุณมากมายนะครับผมที่แวะมาเนาะ วันนี้ก็มา ชมวัดดอนเมืองไปด้วยกันนะครับผมนี่คือ เดี๋ยวผมจะทำเป็น